ปลายังพี่น้องปลาเนี่ย ปลายังปลา ปลายังคือตัวใหญ่นะ ปลายังวะพี่น้อง เจอของแปลกแล้วพี่ เต็มคาราเบลเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องแล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้เนี่ยผมพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนแนวด้วยครับเด้อ หลังจากที่สาม อี พี ก่อนนะผมพาไปตกปลานิลเนาะครับเนาะ ก็ไปตกคลองหาคลองเปมแล้วก็ไปคลองวังน้อยครับ มื้อนี้เนี่ยผมพาพี่พาน้องกลับมาตกสายขาวด้วยครับเด้อก็คือคลองนี่จะเป็นคลองระพีพัฒน์ครับผม ข้างก่อนผมพาไปตกอยู่แถว ปากคลองสิบเนาะครับเนาะ ส่วนรอบนี้นี่ผมพามาตกอยู่ปากคลองเก้าครับผมก็จะเป็น หมายเก่าของผมเมื่อ สามเดือนที่แล้วครับผม ก็คือผมเคยมาตก อยู่หมายนี่เมื่อสามเดือนที่แล้วครับผมก็คือสิเป็น อี พี ที่สิบแปด ถ้าไผเคยเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คือหมายนี่สิ ล้อมรอบไปด้วยผักตบครับผม ก็คือ <laughs> สิโดนผักตบ กินพื้นที่เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมครั้งล่าสุดที่ผมมาก็คือสิมี ช่องว่างหน่อยเดียวครับผมที่ลงเม็ดได้ครับ พอผ่านไปสามเดือนเนี่ยทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมครับตอนนี้นี่คลองระพีพัฒน์เป็นลอก คลองใหม่ครับผมผักตบที่เคยเต็มคลองตอนนี้โล่งลึ่งไปเลยครับผม <laughs> จักสิเป็นเท่าใดพวกมือนี้ครับผมเพราะว่าคลองมันโล่งหมดละ ก็เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องไป เบิ่งสภาพหมายของเฮากันก่อนครับว่าสภาพหมายของเฮาเป็นแนวใดมื้อนี้ เดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ เดี๋ยวมาชมสภาพหมายโดยรวมของเฮามื้อนี้กันก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับผม คือข้างหน้าเบ็ดผมนี่ก็โล่งๆอย่างนี้แหละเพราะว่าเพิ่นลอกลอกคลองใหม่เนาะครับเนาะ แต่ครั้งล่าสุดที่ผมมาเมื่อสามเดือนที่แล้วนะสิมีช่องลงเบ็ดหน่อยเดียวครับผมที่เหลือจะเป็นผักตบครอบคลุมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคลองนี่นะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นลอกมาใหม่เนาะครับเนาะ ก็คือ สภาพไม้เขากันนี่แหละครับโล่งๆอย่างซี่เลยแหละ สภาพน้ำก็เป็น ขุ่นๆแดงๆไหลเอื่อยๆด้วยครับเด้อ นี่ครับ สภาพไม้โดยรวมมันก็โล่งๆอย่างซี่แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เบ็ดชุดแรกเขาก็ลงตอน สิบโมงสิบนาทีครับพี่น้อง กลับมาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ว่าคลองลอกใหม่ของเขาในมื้อนี้สิมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันเลยครับผม สำหรับเหยื่อที่ผมใส่ในมื้อนี้ครับพี่น้อง กา ปกติผมสิใส่เป็นลำระเบิดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยใส่เป็นลำสดนะครับเด้อกันเนื่องจากว่า แถวร้านขายอุปกรณ์ตกปลาแถวนวนครที่ผมอยู่นะครับ ก็คือสิมีร้านขายอุปกรณ์ตกปลาอยู่สามร้านครับผมปรากฏว่า ลำระเบิดขาดตลาดครับพี่น้อง ก็คือบ่มีลำระเบิดจักร้านเลยครับผมแสดงว่าคนใส่ลำระเบิดหลายขนาดครับผมผมก็เลยเปลี่ยนเป็นลำสดครับผม แต่ว่าลำสดของผมเนี่ย มอดเต็มอยู่เนาะ จะเป็นไหน โอ้มีแต่มอดไอ้ภาษากลางผมบ่ฮู้ว่าฮ้องจังไดเนาะ แต่ว่ามันลำมันนานแล้วครับผมมีแต่มอดเต็มอยู่ผมก็ ใส่ ลำสดไปแล้วก็ใส่ปังมะขวิด แล้วก็ใส่ปังไฟเขียวแล้วก็ปังขาวสี่อย่างครับ ก็คลุกเข้าให้เข้ากันกับผสมน้ำน้ำไม้ตกเลยครับผม ส่วน ตะกร้อเขาก็ตะกร้อสองเส้นคือเก่าครับพี่น้อง ตะขอชิโนะศูนย์จุดแปดครับผมก็เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมคือเก่าครับ ก็มื้อนี้ก็ เหมือนเป็นการมาซับไม้เก่าในรอบสามเดือนนะครับเนาะ กับคลองลอกใหม่ที่โล่งๆอย่างนี้เนี่ยจักสิมีผลงานอย่างหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยกลับไปตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ กินอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิปลาอย่างอื่น ปลาสร้อยพี่น้องเอ้ยแต้มแรกแห้งหวานมาแล้วครับผม กดจุดขั้นเป็นหัวปักครับผมอ่ะ แต้มแรกมาแล้ว อย่างน้อยๆก็พอแห้วแล้วครับผม เริ่มกันต่อครับ แต้มสองก็เป็นปลาสร้อยครับพี่น้องโอ้ กินสองคันติดเลยครับผมโอ้เข้าท่าเข้าท่าอ่าลุ้นกันต่อครับ ผิดคันพี่น้องผิดคัน ปลานิลพี่น้อง ปลานิลลงมาแต่ใส่น้องบาทนี่ โอ้ ตั้งแต่ตกมานี่กำลังเคยได้ปลานิลครับผม โอ้เอาเอาปลานิลแต้มสามพี่น้องเอ้ย โอ้ ในการในการครับผมปลานิลตัวแรกของรวีพัฒน์ผมเลยเนี่ยเรื่องกันต่อครับ พี่น้อง โอ้ แต้มสี่พี่น้องปลากำลังยักษ์ โอ้โห กำลังเสียวเบ็ดกันนั่นเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง นี่กินตลาดตาเลยพี่น้องปอดู ตัวบักใหญ่เลยครับผมโอ้มาแล้วพี่น้องสี่แต้มนะครับผม ตัวนี้เป็นปลากระมังน้อยพี่น้องเอ้ยเอาไว้ก่อนครับผม บัตรสิกินกินโอ้ สองสามแต้มติดเลยครับผมพี่น้อง โอ้สามคันสี่คันล้วนเลย โอ้สุดยอดสุดยอดหมานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาสี่หาแต้มแล้วลุ้นกันต่อครับ มา ปลาอย่างพี่น้อง <laughs> ลูกปลาสวายมาครับไม่ใช่ไหน โอ้ จะได้นอกวันนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยปล่อยที่หลังครับผมอ่ะบวกอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ยพี่น้องปลานิลตัวใหญ่ โอ้ยมาสิหิวขึ้นพี่น้อง ปากฉีกรุดไปจ้อยอ่อนละ โอ้ยเซ็งหลายพี่น้องเอ้ยกำลังมาตก หมายนี่กำลังหาสิได้ปลานิลเมื่อนี่แหละครับผมติดรถไปจ้อย ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ ออนไลน์โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวิงนี้กับบ่ตักเงือดไหล ลุ้นกันไปพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงแรกผ่านไปครับพี่น้อง กับมีผลงานมาหาหกแต้มเนาะครับเนาะ ส่วนเมื่อกี้นี่ <laughs> ออนไลน์พี่น้อง ปลานิลตัวบักใหญ่อยู่ครับผมโอ้ยมักง่ายหลายสิหิวขึ้นเลยนะครับ ปากฉีกรุดไปจ้อยโอ้ย ตั้งแต่ผมตกมานี่มานี่ผมมาหลายรอบอยู่ครับ ตั้งแต่ก่อนมันสิลอกไอ้ผักตบเนาะครับเนาะ บ่เคยได้ปลานิลจักเถื่อครับมีแต่สายขาวล้วนๆครับ เมื่อนี้ได้ปลานิลน้อยมาก่อนแล้วตัวหนึ่งครับตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยหิวขึ้นปากฉีกรุดไปจ้อย ออนไลน์พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวกันลุ้นกันต่อพี่น้องเวลาอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวเตรียมสวิงไว้ก่อนนะครับบัดนี้นะ เสียดายเสียดาย อ่ะไปลุ้นกันต่อครับผม ไปยังพี่น้องไปยังโอ้ยหลุดไปอีกแล้ว โอ้ยจังเป็นไปยังพี่น้องหลุดไปอีกแล้ว โอ้ยเซ็งไหลพี่น้องมันหวัดผิดคันเมื่อกี้เลย ป่ามันพาไปพันใส่คันอื่นนะครับหวัดผิดคันเพราะมันหวัดถูกกัน ป่าดิ้นหลุดไปจ้อยพี่น้องโอ้ยวาสนาได้กินแต่ป่าน้อยนี่แหละ อ่อนจัดพี่น้องลุ้นกันไปครับผม รอบนี้ปลาสร้อยครับพี่น้อง ได้กินแต่ปลาแต่แนวนี้แหละครับผมปลานิ่นเนี่ยผมมีวาสนาได้กินดอกปล่อยรุดไปหมด อ่ะลุ้นกันต่อครับผม รอบนี้ปลาตะเพียนน้อยครับพี่น้อง ปลากินแต่ละเทื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยผวาไปหมดครับพี่น้อง หลอนหมดตอนนี้ ปลายังกินก็จะหลอน วาสนาได้กินแต่ปลาน้อยนี่แหละครับผม อู้ปลายังพี่น้องปลาเนี่ย อู้ปลายังปลายัง อู้ ปลายังคือตัวใหญ่ให้พี่น้อง สวิงสวิง สวายพี่น้อง โอ้ ปลาครับปลา ไปไป โอ้เล่นกับปลาแล้วครับ ไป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  โอ้ โอ้ยยย เจอของแปลกแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ปลาผมเคยได้ก็ได้บาทนี้โอ้ เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่พี่น้อง ปลายังกัน ปลาสวายบ่ครับหรือปลา ผมบ่เคยได้สักเทื่อ โอ้ มีแนวแปลกๆเลยเนาะมือนี้ โอ้สุดยอดพี่น้องเอาเก็บไปก่อนครับผมบอกอีกหนึ่งแต้มครับโอ้สุดยอด รอบนี้ปลาตะเพียนน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับผม ดูกันต่อครับ ปลาสร้อยพี่น้องเอ้ยกินแห้งแท้ล่ะ ช่วงนี้หลอนครับผมตั้งแต่ปลากินนี่อยากหลอนจังหน่อย เพราะเห็นรถไปสองตัวนั่นนี่หลอนเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ซีเมนต์ปลาตัวใหญ่ตลอด อ่ะบอกปลาสร้อยอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วครับพี่น้อง ก็ตก ป่าไปร่วมๆสองชั่วโมงเนาะครับเนาะ ก็ได้มาหลายตัวหลายแต้มอยู่ครับพี่น้อง ชั่วโมงแรกก็เป็นสายขาวเนาะครับเนาะ ส่วนชั่วโมงที่สองนี่สวายพี่น้อง จังมันลงมาแต่ใส่ดอก ตั้งแต่ผมมาตกป่าจุดนี้นี่หลายรอบแล้วครับผมบ่เคยได้จักเทื่อครับ แม้กระทั่งปลานิลนี่ผมก็บ่เคยได้ครับ ก็ที่ปลานิลเนี่ยเขาได้ ตัวน้อยมาตัวหนึ่งนะครับเนาะลงมาแต่ใส่บ่ฮู้อีกตัวหนึ่งมันตัวใหญ่เลยครับพี่น้องซำฝ่ามืออยู่ดอกครับ มันเคยชินนะครับผมผมหิ้วขึ้นหิ้วขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ มาใกล้ฝั่งก็สิหิ้วขึ้นเลยนะ หลุดปากฉีกไปจ้อยพี่น้องก็เสียดาย โอ้ยอ่อนจัดอีกตัวหนึ่งก็วัดนะ ตัวที่หลุดไปตัวที่สองผมไม่แน่ใจว่าปลาอย่าง แต่ว่าสายวิ่งปื๊ดเลยครับผมพอดีมันสายมันไปพันกันนะครับเนาะ แล้วก็หลุดไปจ้อยครับเนาะเสียดายอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ปลากินแต่ละที่หลังๆมื้อนี้หลอนเลยพี่น้องเจ้ามันปลาอย่าง เกิดอาการหลอนจังหน่อยอยู่ แต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนเอ้าขนาดเลยพี่น้อง ที่ยังฝนสิตกเนี่ยไหมร้อนแบบตู้แบบ ร้อนอีหลีครับร้อนเอ้าขนาดเลยมื้อนี้นะ อากาศโล่งโปร่งนะร้อนอบอ้าวขนาดเลยหรือฝนสิตกอีกบ่มื้อแลงเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ยอ่ะ เวลายังเหลืออีกเยอะพี่น้องเลย กลับมาตามรุ่นตามเชียร์กันต่อว่าสิมีปลานิลลงมากินเบ็ดเฮาอีกหรือเปล่าครับผมอ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับผม กินสายหย่อนและหลอนหมดพี่น้องเลย <laughs> ปลาสร้อยอีกแต้มหนึ่งครับผมอ่าเลือกกันต่อครับ พี่น้อง มึงปลาสร้อยไหม <laughs> ตัวใหญ่เลยครับผมโอ้ย มานแต่ปลาสร้อยนี่ว่าพี่น้องเลย ลงไปหนึ่งแต้มครับผมอันเซนเงียบเหงาเอียงมากเงียบเหงาเลยครับผม มีแต่ปลาแนวเดียวพี่น้องไปกินแห้งโพดพี่น้องไอ้โอ้ยเร็ว โอ้ย อย่าอย่า บวกอีกหนึ่งแต้มพี่น้องครับ ปลากระมังใส่งามเลยครับพี่น้อง เอ๊ะ หรือปลามันกินอยู่ฝั่งนั้นมั้งครับพี่น้อง คันนี้ผมฟังไปฝั่งตรงข้ามเลยครับแป๊บเดียวปลากินจ้อย โอ้เดี๋ยวลองฟังไปฝั่งนั้นลองเบิ่งครับผม ลองอีกหนึ่งครับ ปลากำลังใส่งามๆเลยครับพี่น้องแอบติดมาอีกตัวครับผมโอ้ได้การได้การอยู่ครับไส้นี่ เบิ่งกันต่อครับ ขาดมาพี่น้องก็แก้ไม้ตัวนี้ อาจจะเพี้ยนครับผมโอ้ ตัวที่หนึ่งแต้มครับ แพ็คคู่พี่น้องปลาตะเพียนครับ ปลาอย่างบุอันนี้ครับเป็นแบนสังขวาสบ่ครับหรือปลาอย่าง โอ้คว้างไก่นี่พอได้รุ่นจังหน่อยนะครับเพราะคว้างใกล้ๆนี่เงียบมานาน อ่ะลุยกันต่อครับผม ปลากระมังใส่งามเลยครับพี่น้อง โอ้ ท่าอยู่ใส่นี่ครับผมอ่ะ บอกอีกหนึ่งแต้มครับผมตอนบ่ายสองครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วครับพี่น้อง ปรากฏว่าเมื่อกี้นี่ผมก็ได้มาหลายแต้มอยู่ครับผม ทั้งปลากระมังปลาสร้อย ปลาตะเพียนปลาหมอตะกับครับผมก็ได้มาหลายแต้มอยู่เมื่อกี้แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกเพราะว่า กล้องผมแบตหมดครับผมเมื่อกี้ชาร์จแบตไปพักใหญ่เลยครับ <laughs> ก็เสียดายว่าได้ช็อตอยู่ครับหลายช็อตเลยเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเมื่อนี้อากาศร้อนอบอ้าวขนาดเลยครับผม ยังฝนสิตกนี่ไหมครับร้อนอบอ้าวขนาดเลย กล้องเพราะสิระเบิดครับผมแต่ชาร์จแบตไปพักไงก็ ปลาก็กินเรื่อยๆครับผม ไม่ได้กินจัดหรอกครับ แต่ว่า กินเรื่อยๆอยู่ครับผมก็เดี๋ยวนานๆมาทีนานๆมาทีอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้สามโมงแล้วเขาก็ยังบ่ได้กลับตอนนี้หรอกครับ เดี๋ยวก็รอให้ คำๆแรงๆกว่านี้จังหน่อยก่อนครับตอนนี้มันร้อนอยู่ เดี๋ยวก็รอรุ่นกันต่ออีกสักพักครับผมเพื่อมีผลงานเพิ่มเติม ไปรุ่นกันต่อครับผม บวกปลาสร้อยมีอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง กินและสายย่อนเข้าข้างฝั่งครับผม หมุนสายนั่นกับแทบสิบทัด บวกปลาสร้อยหนึ่งแต้มครับผม ปลายังน้อยพี่น้องมา ตื่นเต้นเบ็ดเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยนึกว่าสิปลาตัวใหญ่ หมดเลย โอ้ยมันหมุนข่างมาเมื่อกี้ที่ทั้งปากที่ทั้งหางพี่น้องเอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นฟรี ปลากระมังมีแต้มหนึ่งครับผม ปลายังเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ จังซี่ขนาดแต้มยังมาพี่น้อง โอ้ยผมนึกว่าเป็นปลาตัวใหญ่พี่น้องไม่ได้แท้มันถึงหาง โอ้ยจังซี่ละคนหมานพี่น้อง โดนหางกันยังมันโดน หมานหมานหมานวันนี้ครับผม ปลายังน้องหมาน ของไงพี่น้องของไง ของไงมาแล้วครับพี่น้องโอ้ ดำปึ๊ดมาเลยครับผม <laughs> ที่เด็ดของนพีพัฒน์ครับผมโอ้ ของแท้ ปลากระมังไม่อีกแต้มครับพี่น้องหลังจากกระดึกกระดักกระดึกกระดักตั้งนานนะ อ่ะบวกอีกหนึ่งแต้มครับ สำหรับผลงานของระพีพัฒน์ของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมายสุดยอดเลยนะครับเนาะโอ้ หลังจากที่บ่ได้มาหมายนี่รวมๆสามเดือนครับผม ครั้งก่อนที่มานะผักตบเต็มคลองครับ แต่รอบนี้มาเพิ่นลอกคลองใหม่โล่งลึ่งเลยครับผมแต่บ่น่าเชื่อว่าสิมีปลากินเบ็ดเฮาหลายขนาดนี้ครับผมก็บ่ถือว่ากินจัดเนาะครับ กินเรื่อยๆถือว่ากินเรื่อยๆครับผมไม่ได้กินจัดแบบ งานชุกขนาดนั้นครับแต่ว่ากินเรื่อยๆกินทั้งวันเลยมื้อนี้ครับผม บ่น่าเชื่อว่ามาอันฮอดปลาสวายมื้อนี้ <laughs> ปลาสวายเนี่ยบ่เคยได้จักเทื่อครับผมแม้กระทั่งหมายนี่ในป่านนี้ยังบ่เคยได้นะครับนะเสียดายอยู่ที่ตัวที่มันหลุดไปน่ะตัวใหญ่อยู่ครับ เพราะว่ามันขึ้นฝั่งแล้วผมหิ้วขึ้นแล้วมันเคยชินกับตกปลาคลองนะครับเนาะ หิ้วขึ้นหิ้วขึ้นประมาณนี้มันหิ้วปากฉีกจ้อยพี่น้องไอ้หลุดไปจ้อย ก็อีกตัวหนึ่งที่ว่ามันมีสองตัวติดกันเนาะครับเนาะที่มันหลุดนะ อีกตัวหนึ่งก็ดึงปึ๊ดมันเนาะ แห้งนะครับนะ วัดปึ๊ดขึ้นมากับพาสายวิ่งปื๊ดไปพันกับสายคันอื่นแล้วหลุดไปจ้อยครับอันนั้นก็จักป่าอย่างเสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ก็ถือว่าเท่าที่ได้เนี่ยก็ถือว่ามีความมันสุดยอดเนาะครับเนาะแต่ก็มีหลายช็อตด้วยครับด้วยที่ผมไม่ได้ถ่าย ทั้งที่ตอนช่วงบ่ายนะก็หลายหลายช็อตเลยครับผมเพราะว่ามื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวขนาดเลย กล้องพอสิระเบิดครับ ถ่ายแป๊บเดียวกับแบตหมดถ่ายแป๊บเดียวกับแบตหมดครับเมื่อกี้ก็อีกสองช็อตทั้งป่ากระมังทั้งป่าตะเพียนแซ่งามเมื่อกี้เนี่ยครับไม่ได้ถ่าย แย่แย่แย่อยู่ครับผมมื้อนี้อากาศร้อนเกินถ่ายช็อตบ่หมดมื้อนี้ แต่ก็จังใดก็ถือว่ามีความหมายพอสมควรเดี๋ยวเราไปชมผลงานของเขามื้อนี้กันก่อนครับผม ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ เต็มคาราเบลเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะ เดี๋ยวมาชมผลงานของเราพิพัฒน์ของเขาในมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ผลงานของระพีพัฒน์ของเขาในมื้อนี้โอ้โหหมานสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้ปลานิลน้อยลงมาตัวหนึ่งปลาหมอตะกับตัวหนึ่ง ปลาสวายก็ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ผลงานโดยรวมเขาก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาชมสวายน้อยของเขามื้อนี้กันครับพี่น้อง มื้อนี้หวานทอดปลาสวายมื้อนี้มื้อนี้ ตั้งแต่ตกปลาไม้กำลังเคยได้กับปลาสวาย ไหนพี่น้อง ปลาสวายน้อยครับผม <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ไม่อยากเอากลับครับไม่อยากกินนะ เดี๋ยวสิปล่อยมันขึ้นครับผมให้มันใหญ่ก่อน เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับผมโยนเลย โอเคครับพี่น้อง ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปครับผม สำหรับผลงานของเขาในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมายสุดยอดเลยนะครับเนาะ กะถ้าหน้าๆท่านใดสิตามมากอะเดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์คือเก่าด้วยครับเด้อ กะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมถ้าหน้าๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินเลยนะครับเด้อเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมส่วนจะเป็นไม้ใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ